ลำดับต่อไปนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันละครโรงเล็กช่วงชั้น 1-2 โรงเรียนแรกที่เข้าแข่งขันได้แก่โรงเรียน บ้านสงเปือยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายโสธรเขต1ในชุดการแสดงของดีเมืองยศค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
ละครโรงเล็กมาละจ้า มาแต่สายมาแต่สาย มาจากโรงเรียนบ้านสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรจ้า มาแสดงเรื่องอีหยัง เรื่องของดีเมืองยศจ้า ให้คอยเบิ่งนำแน่เด้อ ขอเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยจ้า
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดยโสธร
พวกเรายายจ๋ามาแล้ว ชัยโย ยายจ๋ายายจ๋า วันนี้ยายมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกหนูฟังจ๊ะ
เออ มีสิหลาน ยายมีเรื่องเยอะแยะเลย อ้าวล้อมวงกันเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
ชัยโยชัยโย ยายใจดีจังเลย
วันนี้ยายจะเล่าเรื่องเมืองยศสุนทรให้ฟังนะจ๊ะ
ยายจ๋าเมืองยโสธรอะไรจ๊ะยาย หนูไม่เคยได้ยินเลย หนูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันจ้า
เออ เอาละเอาละยายจะพูดให้ฟังนะ เมืองยศสุนทรก็คือเมืองยโสธรนี่เองละจ้า
เมืองยโสธรแล้วทำไมจึงเรียกว่าเมืองยโสธรล่ะจ๊ะยาย
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
จังหวัดยโสธร จากพงศาวดารเมืองยโสธร ได้บันทึกไว้ว่า เมื่อราวๆปีพุทธศักราช 2340 พระเจ้าวรวงศา เสนาบดีเก่าเมืองเวียงจันทน์กับสมัครพรรคพวก เดินทางอพยพจะไปอาศัยอยู่กับเจ้านครจำปาสัก เมื่อเดินทางถึงดงผีสิง เห็นเป็นทำเลดี จึงได้ตั้งหลักฐานและสร้างเมืองที่นี่เรียกว่า บ้านสิงห์ท่า หรือเมืองสิงห์ท่า ต่อมาในปีพุทธศักราช 2357 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ขึ้นเป็น เมืองยโสธร ขึ้นตรงต่อกรุงเทพ มีเจ้าเมืองดำรงบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรราชวงศา ในปีพุทธศักราช 2515 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดยโสธร โดยประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 70 ลงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2515 ได้แยกอำเภอยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอมหาชนะชัย อำเภอป่าติ้ว อำเภอเลิงนกทา และอำเภอกุดชุม ออกจากจังหวัดอุบลราชธานี และรวมกันเป็นจังหวัดยโสธร ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2515
หนูเข้าใจแล้วค่ะยาย หนูภูมิใจจังเลยนะจ๊ะยาย ที่เมืองยโสธรของเรา มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานอย่างนี้
เออ
ยายจ๋า แล้วจังหวัดยโสธรของเรามีของดีอะไรบ้างจ๊ะยาย
ยโสธรของเรานะ มีของดีหลายอย่างมากเลย
หนูทราบค่ะ งานบุญบั้งไฟใช่ไหมจ๊ะยาย
เก่งมากจ้าหลานจังหวัดยโสธรของเราได้จัดงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประจำทุกปีเป็นงานบุญประเพณีที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศ
เสียงดนตรีมีกลองพายักษ์น้องรำราสายเอวเสียงพิณแคนดงห้องตีระบงมงมงเสียงบทเพลงผู้ร้องลีลาน้องเซิงบุญเซิงบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเสริมบุญบังไฟ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
พี่ๆก็รำสวยจังเลยนะพวกเรา โตขึ้นหนูก็จะเข้าร่วมขบวนรำเซิ้งเหมือนกัน ด้วยจ้า
จังหวัดยโสธรของเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองยโสธรเราอีกนะ ใครรู้บ้าง
หนูทราบค่ะ พระธาตุพระอานนท์ไงล่ะจ๊ะยาย
ถูกต้องจ้าหลานพระธาตุพระอานนท์ตั้งอยู่ที่วัดมหาธาตุซึ่งเป็นพระอารามหลวงเป็นที่เก็บอัฐิของพระอานนท์มีความศักดิ์สิทธิ์มากวันพระที่จะถึงนี้ยายจะพาหลานๆไปกราบนะจ๊ะ
ยายจ๋าหนูไปด้วยนะจ๊ะ นอกจากนี้ที่บ้านตาดทองก็ยังมีพระธาตุกล่องข้าวน้อยด้วย
จ้าพระธาตุกองข้าวน้อยสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้คนรุ่นหลังมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาไม่ทำร้ายบิดามารดาให้ท่านเจ็บและเสียใจเพราะมันเป็นบาปหนักเหมือนนายทองในตำนานกล่องข้าวน้อยนั่นแหละจ้ะ
ยายจ๋าหมอนของยายแปลกจังเลย เป็นรูปเหลี่ยมๆด้วย
จ้า หลานๆเห็นหมอนใบนี้ไหมจ๊ะ หมอนนี้นะเขาเรียกว่าหมอนขวานผ่าคิดซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านกระจายสีฐานและหมู่บ้านใกล้เคียงได้ทำขึ้นจนปัจจุบันนี้มีการพัฒนาให้สวยงามและมีมาตรฐานจนได้เป็นสินค้าโอท็อปของไทยเลยเชียวนะหลาน
โอ้ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมยาย
ก็อาหารไหนจะหลานยโสธรของเรา อาหารที่ขึ้นชื่อเลยก็คือปลาส้มปลาส้มของจังหวัดยโสธรเราทำจากปลาตะเพียนปลาสวายโดยการนำปลามาหมักด้วยวิธีการถนอมอาหาร ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของชาวจังหวัดยโสธรเท่านั้นจ้า
ยายจ๋า หนูชอบปลาส้มทอดที่สุดเลย เอาหอมเจียวและพริกแห้งทอดโรยหน้าด้วย อร่อยมาก หนูชอบแบบนึ่งมากกว่า รสชาติออกเปรี้ยวๆ กินกับข้าวเหนียวอร่อยเด็ดเลย
แล้วอาหารที่ขึ้นชื่อของยโสธรเราอีกอย่างหนึ่งก็คือผลไม้ แตงโมนั่นเอง
ยายจ๋ายายจ๋ายโสธรเรามีทั้งแตงโมแดงและแตงโมน้ำสีเหลืองเลยนะคะ
ข้าวที่พวกเรากินทุกวันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรเช่นกันข้าวนี้เราเรียกว่าข้าวหอมมะลิ
เวลาหุงข้าวของเราหอมกลิ่นดอกมะลิ เวลาทานอร่อยอร่อยนะจ๊ะยาย
จ้า
อ้าวเด็กๆ มาล้างมือทานข้าวกันเถอะจ้า วันนี้แม่ตำส้มตำแกงปลาช่อนปลาส้มทอด และข้าวสวยหอมมะลิร้อนๆมาให้ทานจ้า
แตงโมที่ปลูกหลังบ้านก็สุกแล้วไปเก็บมากินด้วยนะแม่ป้า เด็กๆจะได้กินผลไม้ที่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ชัยโยชัยโย ชี ถ้าตัวเขาน้อยเตือนใจได้ดี น้องอัญชุลีกราบท่านพระอานนท์น้อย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  ยโสธร
เมืองบั้งไฟโก้
แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ อย่าลืมมาเที่ยวยโสธรบ้านหนูนะจ้า